เอาล่ะสวัสดีครับผมคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำการสุ่มตัวใหม่แล้วก็เอาไปขิงลูกมานะวันนี้ลูกชายพี่ก็อยากจะมาขอเล่นด้วยนะครับอยากจะรู้ว่าตัวใหม่เนี่ยเก่งมากแค่ไหนเดี๋ยวคลิปนี้จะพยายามรีวิวแบบจริงใจให้ดูเลยนะครับว่ามันเก่งกันหรือเปล่าไอตัวพวกนี้เนี่ยสุ่มได้ยากมากๆเลยนะครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ฝากร้านเล็กๆของเราด้วยนะครับผม ronbux dot com นะสินค้า map Toilet Tower Defense สุดคุ้มนะครับปลอดภัยสะดวกบริการดีนะครับผมที่นี่ ronbux dot com ใครที่ใช้บริการแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าบริการดีมากสินค้าคุ้มมากนะครับฝากไว้ด้วยลิงก์ร้านเราอยู่ใต้คลิปนี้เลยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เอ่อลูกเห็นตัวพ่อเป็นโอลาฟแบบ
เห็นครับ
เฮ้ยแล้วทำไงถึงจะกลับร่างเดิมได้ครับเนี่ยพ่อไม่อยากเป็นโอลาฟอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> คือพ่อต้องติดอยู่ในตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เอาละครับผมกราบสวัสดีเอ่อทุกทุกคนเลยนะครับ
อ๋อปกติเราเปิดอย่างนี้เหรอ
ครับ
ใช่เหรอมันต้องแบบเอาแล้วครับผมกลับมาแล้วนะครับสำหรับซีรีส์สกีบีดี้กับ
ลูกชายครับผม
อ่าโอเคมันต้องประมาณนี้ไม่ใช่เหรอลูก ไม่ <laughs> เป็นไรครับตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่เอ่อที่เจ็ดหรือที่แปดแล้วจำไม่ได้แล้วนะโอ้โหทำบ่อยเหลือเกินแบบนี้กำลังติดงอมแงมนะครับอย่างที่รู้กันว่ามีอัปเดตเข้ามาเมื่อเมื่อคืนนะแล้วก็น้องรีบอลน่าจะได้เห็นคลิปที่พ่อเอ่อ <coughs> สุ่มได้ซิกมาไปแล้วใช่ไหมครับลูก
ช่วยครับ
<laughs> ทำเสียงหล่อเฉยลูกว่าตัวนี้มันเก่งไหมครับลูก
เก่งครับพ่อ
เอ้ารู้ได้ไง
เดาเอาครับผม
อ๋อเดาเอาใช่ไหมเนี่ยครับเมื่อคืนพ่อสุ่มนี่เลยตู้นี้เลย Jester Crate เนี่ยโอ้โหดวงดีจัดหมดไปสามแสนขออนุญาตอวดนิดนึงแล้วกันนะนี่ Titan Sigma Man นะครับแล้วก็เออนี่ Moving ที วี Man นะครับแล้วก็นี่ Microwave Man ครับผมแล้วก็นี่ Ohio Man มีเพียบเลยขออนุญาตขิงหน่อยแล้วกันว่าคนมันเฟี้ยวคนมันดวงดีครับลูก
โอ้โห โคตรตึงเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะลูกมี hyper ด้วยครับ
มีสิครับ
เฮ้ยไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
ไปเอามาจากคนที่มี gem ห้าหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง gem ครับ
เอามาจากคนมี gem ห้าหมื่นสองพันสองเอ้ยอย่าบอกนะครับว่าลูกแอบเข้า ไอ ดี พ่ออ่ะ
ใช่ครับ
โหเรียบร้อยครับ hyper โดนลูกโดไปแล้วแต่ว่าตอนนี้พ่ออดใจไม่ไหวแล้วครับอยากจะไปทดสอบตัวใหม่สุดๆลูกพร้อมจะไปทดสอบกับพ่อแล้วยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อยากรู้ว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยตัวไหนมันมันเก่งบ้างนะแต่ก็มั่นใจนะครับว่าไอ้ตัวไททันซิกมานี่น่าจะเอาเรื่องอยู่แต่ถ้ามันเป็นตัวกีกี้ไม่เก่งแล้วก็เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อให้ลูก <laughs> เออช่วยคืน hyper พ่อได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้โหเสร็จลูกเลย
ครับ
มาครับเดี๋ยวเราไปหาทดสอบตัวละครใหม่ได้ที่ไหนดีเห็นเขาบอกว่าด่านโอไฮโอนี่มันเป็นโหมดสุ่มตัวนะครับน่าจะ
อืม
test ไม่ค่อยมันเท่าไหร่เอาเป็น Egg Island ไหม
อืม ได้ครับ
โอเคครับมาเลยครับมาเลยครับไปลองตัวใหม่กันเลยโอ้โหดูท่าวิ่งดิต้มเตี้ยมจัด
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันเนาะ
อืม อือหือ
กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป
เพลงอะไรครับเนี่ย มาครับ เดี๋ยวมาเริ่มกับตัวแรกเลยนะครับ Ohio Cameraman นะครับผมนี่เป็นไงครับลูกลูกชอบไหมตัวนี้ลูกชอบไหมถือปืนอะ
อืมชอบครับ
ชอบตัว
ชอบสีแดงครับ
เอาโอ้ดูดิครับมันยิงช้านะเนี่ย
ช้าจัดเลยครับ
damage ก็ยังไม่เท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะมันเลเวลหนึ่งด้วยแล้วที่สำคัญตัวนี้ครับลูกการจะอัพเลเวลสองต้องใช้เงิน ห้าพัน
อืม
เฮ้ยโอ้โหโดนหลับได้ด้วยนะครับโอ้โหแสดงว่าตัวนี้โดน stun ได้นะแต่ว่าถ้าอัพเวลสองเนี่ย damage เพิ่มมาเป็น สองพันหกร้อย เลยนะครับบวกอีก สองพันหกร้อย รีบอลอ่ะเดี๋ยวลองอัพให้ดูแล้ว wave นี้มาดูว่ามันไหวเปล่านี่ครับอัพไป damage เป็นเท่าไหร่โอ้แรงขึ้นนิดนึงแล้วก็ยิงเร็วขึ้นนะครับเริ่มรัวเริ่มรัวลูกดูดิ
เฮ้ย
อีกทีนึงครับเป็นเวลสามเวล max เลยอู้ยิงปืนคู่ปืนคู่
โอ้แม็กเลยเฮ้ยโอ้ข้างหลังมีมีแบบว่าเอ่อธงชาติรัฐโอไฮโออยู่ด้วย
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs> ครับ
นี่คือธงโอไฮโอเหรอ
ครับผม
โอ้โหสรุปก็คือมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะน่าเป็นตัวต้นเกมจะว่าต้นเกมก็ไม่ถูกเพราะค่าอัพเลเวลตั้ง ห้าพัน น่าจะไม่ work เท่าไหร่นะตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวลบออกนะตัวต่อไปนะครับเป็นเจ้าไมโครเวฟนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นระยะโจมตีแบบกว้างๆนิดนึงนี่ครับ damage ต้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวเราจะรีบอัพเต็มเลยแล้วกันอืออืออือ level max ครับความเร็วในการโจมตี ศูนย์จุดสอง ครับลูก
อันนั้นแม็กแล้วเหรอครับ
ใช่เห็นคลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์ว่ามันสามารถ stun ได้ด้วยรอดูนะว่ามัน stun ได้จริงเปล่าเดี๋ยวเราลองวางแบบสามตัวครับลูกนี่ตรงนี้เลยแล้วก็อัพเต็มให้ทั้งสามตัวเลยนะดูว่าไหวไหมครับ
ไม่ไหวอยู่ดีครับ
ไม่ไหวเหรอโอ้ไม่ไม่ไหวว่ะหลุดว่ะ
ครับ หลับได้ด้วยนะครับเนี่ย
เออไม่กันหลับด้วยนะครับนี่หลับไปหนึ่งไม่ค่อยไหวนะครับผมเห็นว่า stun ได้แต่ stun แป๊บเดียวเองอะลูกแสดงว่าตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยจริงปังเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับยังไม่ค่อยจริงปังครับแต่ว่าถ้าใครไม่มี Godly เนี่ยก็ใช้แทน Godly ได้นะครับมัน stun ได้เหมือนกันแฮะ
อ๋อก็คือพอแบบถูไถ
ครับพอถูถ่ายได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนี้ครับติดตันนิดนึงนะมีกระตุกนิดหน่อยนะครับ toilet ชะงักไปแป๊บนึงนี่เห็นไหมปะเออดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตันได้ตันได้
จังจังหวะ stun นี่แบบว่าตีแรงเหมือนกันครับเนี่ย
เอ้ยได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้ครับ
อ้าว มาต่อที่ตัวสุดมีมนะครับผมอย่างเจ้ามิววิ่งนี่วางลงไปครับมิววิ่งทีวีแมนนะค่าวางห้าร้อยเข้ามาถึงก็ยืนลูบคางอย่างเดียวเลย <laughs> บอลมันลูบคางนี่ตัวนี้ลูกชอบไหมลูกว่า
<laughs> ยังไม่ค่อยแบบชอบเท่าไหร่ครับ
ใช่เหรอยังไม่ประทับใจเหรออุตส่าห์เดาไว้ว่าลูกจะชอบอ่ะเดี๋ยวลองอัพเต็มดูนะว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับ damage ก็ค่อนข้างจะน้อยนะตีแรงอยู่นะลูกตีเร็วด้วยนี่เห็นปะเลือดลดรัวๆอ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะดูอีกรอบเอาแบบวางตัวเดียวเลยแล้วก็มาดูว่ามันกัน stun ได้หรือเปล่าเฮ้ยตันได้ด้วยเหรอได้การ stun ไหมเนี่ยเฮ้ยตันได้เหรอไหนลองวางเพิ่มสินี่ก็เห็นหลุดไปหลายตัวนะครับต้องวางหลายๆตัวหรือเปล่าสักสี่ตัวแล้วกันเพื่อดูประสิทธิภาพการทำงาน
เฮ้ย stun ได้ แล้วก็ไอตัวนี้มันตีเป็นวง เอ โอ อี ด้วยนะครับเนี่ย
เออว่ะแสดงว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งครับลูกเพราะว่าถ้าเป็นแบบ เอ โอ อี แล้ว ดี พี เอส ประมาณหมื่น up เนี่ยเพราะว่าเก่งละดูดิดูดิ เฮ้ย
หืมหืม
อุ้ยหายหายหาย
แล้วยัง stun ได้อีกครับเนี่ย
stun ได้จริงเหรอไหนขอ test ดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
โอ้โหเก่งเก่งเก่งรีบอนดูดิเฮ้ย
อันนี้อันนี้โหดเลยอันนี้โหดเลยโหดเลย
ใช่เหรอโหดเลยเหรอนี่เรียกว่าโหดเลยใช่ไหม
ครับ
ให้ feel เหมือนไอ้นี่ครับพ่อมดเลยครับลูก
ครับตีเร็วพอๆกับ Godly เลยครับเนี่ย
โอ้โหอะลองอัพเต็มแบบยืนกันเป็นกลุ่มๆนะเพราะว่า toilet น่าจะมีหนาวกันบ้าง เฮ้ยเอาเอาเรื่องอ่ะ
เฮ้ย
stun ด้วย
ผมยังไม่เห็นไอตัวมิวยิ่งทีวีแมนตัวนี้โดน stun เลยนะครับเนี่ย
เพราะว่าตัวนี้เก่งพอๆกับพ่อมดเลยครับ
อ้าวพ่อครับมันโดนหลับครับมันโดนหลับได้ครับ
อ๋อโอ้โหเรียบร้อย <laughs> อุตส่าห์ชมเมื่อกี้ สรุปก็คือยังโดนหลับอยู่เนาะมันอาจจะไม่กันหลับไงอาจจะกันสถานะอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องเอ่อคอมเมนต์มาครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยแจ๋วว่ะแจ๋วว่ะพ่อชอบว่ะ ตัวนี้พ่อซื้อพ่อซื้อเลยแถมหาง่ายด้วยครับลูก
เฮ้ย
ลูกมียังลูกมียัง
ยังไม่มีครับ
พ่อมีขาย
เอ้าขายเฉย
<laughs> สรุปก็คือตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ Mewing ที วี Man เนี่ยอันนี้คือเต็มสิบให้เก้าแล้วกันนะจริงๆให้สิบเลยก็ได้นะครับลูกเพราะว่ามันใช้เงินอัพน้อยมากเลยอะต้นเกมกลางเกมนี่คือสุดยอดเลยจริงไหม
จริงครับ
เดี๋ยวพ่อแบ่งให้ตัวหนึ่งนะ
โอเคครับ
อ่าและตัวสุดท้ายนะครับของตู้นี้กล่องนี้นะครับผมนี่ <laughs> Titan Sigma Man ครับรีบอร์นนี่ครับดูมาดูมาดูพ่อชอบมากเลยการออกแบบของเขา
เฮ้ย
เท่ไหมลูก
เท่สิครับ
มาแบบธีมอวกาศอะดู damage อะเลเวลหนึ่งเนี่ยตีเจ็ดร้อยตีเบาอยู่นะเห็นว่าเป็น damage แบบ เอ โอ อี นะครับมีการโจมตีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองอัพนะครับอัพเต็มดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อครับ มีลำแสงอีโมจิด้วยครับ อันนี้อีโมจิเด็กเนิร์ดครับ
เฮ้ย อ๋ออีโมจิเด็กเนิร์ดเหรอ
ครับ
เดี๋ยวชุดนี้ก็ปล่อยให้เจ้า hyper ด้านหลังลูกเคลียร์ไปก่อนเลย <laughs> มาดูรอดูชุดใหม่ครับว่า Titan Sigma ตัวเดียวจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับอันนี้อัพเต็มแล้วอุ้ยนี่นี่โจมตีเป็นไอ้นี่ด้วยครับ
เฮ้ย
เอ โอ อี ครับลูกมีเป็นเลเซอร์แล้วก็มีเป็น เอ โอ อี ด้วยครับเห็นเขาว่ามันสามารถ slow ได้ด้วยนะอันนี้ไม่แน่ใจเฮ้ยหลับเฉย
หลับเฉย
โอ้ยหลับเฉยว่ะโดนโดนช่วยหน่อยโดนซ่อมหน่อยสวยโอ้ยหลับได้นะครับถึงจะเป็นระดับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกล่องนี้ก็ก็หลับได้เหมือนกันนะครับโชคดีที่เราเตรียมโดนมาด้วยเนาะลูก
ครับ
เกือบหลับแต่กลับมาได้อ่ะเดี๋ยวลองวางหลายๆตัวดูนะครับว่ามันเก่งหรือไม่อัพเต็มเลยอัพเต็มเลยค่าอัพไม่แพงนะครับตัวนี้ค่าวางก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ใช้ หนึ่งพัน เสียดายที่พ่อมีตัวเดียวครับลูกพ่ออยากจะแบ่งให้ลูกมากเลย
ผ่าครึ่งสิครับพ่อ
ฮะผ่าครึ่งอะไรวะเริ่มเริ่มเห็นประสิทธิภาพยังดูดูพอมันยืนเกาะกลุ่มกันนี่อันนี้แค่สามตัวนะครับ
เฮ้ย แล้วผมไม่รู้ความสามารถมันนะสิครับ
ลูกไม่รู้ความสามารถของตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
คือถ้าลูกไม่รู้ความสามารถของตัวนี้นะครับพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อครับ พ่อครับ พ่อครับเฮ้ย
ครับผม
พ่อครับ มันบอสเลือดหนึ่งพันล้านครับ หนึ่งพันล้านครับ เลือดหนึ่งพันล้านครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะวิ่งเข้าฐานแล้วครับ เลือด มันเลือดหนึ่งพันล้านครับ เฮ้ย
ไหนอะครับตัวไหนอะ
เฮ้ย บอสเลือดหนึ่งพันล้านครับ กำลังจะเข้าบ้านแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อตัวนี้เหรอ อ๋อตัวนี้คือบอสเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เข้าบ้าน โอ
เฮ้ยโอ้โหบอสเข้าบ้านอืมลูกคงว่างอะนะโอ้โหกลับมาดูที่
้
Sigma Man ของเรานะครับรู้สึกว่าจะเอาไม่ค่อยอยู่นะเอาเป็นว่าถ้าเกิด toilet มันเดินมาถึงตรงนี้แล้วโดน hyper ยิงตายก็แสดงว่าตัวพวกนี้ยังยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ยังอ่อนอยู่ครับ
หรือเรายังไม่รู้ความสามารถที่แท้จริงของมันวะใครรู้ก็เหมือนเดิมครับคอมเมนต์คอมเมนต์
อุ้ย แต่ว่ามัน slow จริงๆนะครับเนี่ย เนี่ยครับ มันทำให้ toilet มันมาเกาะกลุ่มกันนะครับ
เอออันนี้ดี slow ได้แต่ damage ยังยังยังแบบยังไม่ค่อยโดนใจนะ แต่เรื่องความเท่นี่พ่อให้เต็มร้อยใช่ไหมเวลามันยืนเรียงกันโอ้โหดูหน้ามันดิ <laughs> หล่อจัด
ห้าอันดับที่ราชาซิกมาไม่ควรทำ
อะไรวะ
หนึ่งร้องเพลง Skibidi Toilet สองเบียว
เบี้ยวอะไรวะโอ้แล้วตรงนี้ครับ slow หนักมากครับ slow หนักมากครับเดินกันแทบไม่ออกแล้วก็ควันหนามากมองไม่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวน้องรีบอลสรุปเลยครับไอ้เจ้าซิกมาเนี่ยสำหรับลูกมันเก่งไหม
สำหรับผมนะครับอยู่อยู่ให้ระดับประมาณสูงแล้วกันครับ
อ๋อระดับสูงแต่ยังไม่แบบโหดมากใช่ไหมก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ใช้ดีค่าวางไม่แพงมากความสามารถมันเหมือนกับว่าไม่โดดเด่นเท่าไหร่แต่มันความสามารถรอบด้านเลยครับแต่พวกข้อเสียของตระกูลไททันก็น่าจะเป็นพื้นที่นะครับวางแบบวางติดกันมากไม่ได้นะมันทำให้เรามีที่เล่นน้อยลงดังนั้นสำหรับพ่อแล้วคลิปนี้เนี่ยตัวใหม่ทั้งหมดนะครับพ่อยกให้กับเจ้ามิววิ่งทีวีแมนครับลูกเพราะว่าตัวนี้เก่งจริงว่ะลองไหมลองไหมลองลบพวกซิกมาออกให้หมดแล้วแล้วเราลองวางเอ่อมิววิ่งไหมครับ
ดีครับ
โอเคเดี๋ยวเราลองวางเลยนะครับมิววิ่งล้วนนะมิววิ่งล้วนเดี๋ยว wave ต่อไปรู้กันว่าไหวหรือเปล่านี่เรียงหน้าเลยสี่คนยืนเหล่าคางกันอยู่อุ้ยมิววิ่งก็เริ่ม damage drop ว่ะสงสัยไอ้พวกนี้มันเลือดเยอะเป็นเพราะว่าเราลงกันสองคนได้ละลูก <laughs> สองคนเลือดมันเยอะไงอุ้ยแต่ได้อยู่ดิบอสดูดิ
หืมรถไฟรถไฟรถไฟบอบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O
<laughs> มันเหมือนรถไฟบ๊อบตรงไหนเนี่ย
พ่อดูล้อมันสิครับ
อ๋อใช่เหรอรถไฟบ๊อบล้ออย่างเงี้ยเหรอเราวางเมลวิ่งให้เต็มตรงนี้เลยนะครับเชื่อว่าเมลวิ่งน่าจะหาไม่ยากนะครับเหมาะกับผู้เล่นใหม่อย่างเราตัวมันมีประสิทธิภาพอะเนี่ยลูกพ่อเชียร์เลยเนี่ยใครเป็นสายโซโล่นะครับวางเมลวิ่งอย่างเดียวน่าจะผ่านได้ไม่ยากนี่ขนาดเล่นสองคนเนี่ยโดนไปครึ่งหลอดได้ไหม
ไม่หล่อแล้วนะ
อืมแต่ถ้าจะให้ดีน้องรีบอลต้องวาง hyper ตรงนี้สักตัวหนึ่งครับอุ้ยหลับหมดอุ้ยรีบอลหลับหมดเลย
เฮ้ย
โอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเนี่ยดูดิรีบอล wave สี่เก้าชิวป่ะชิวป่ะ
เฮ้ยชิวจัด
เพราะว่าชิวนะเพราะว่าชิวนะถ้าเอาเรื่องหลับออกไปนี่เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อืมแล้วอ่ะเดี๋ยววางพวกไททันลงมาช่วย slow แล้วกันนี่ตรงนี้นี่ combo ครบสูตรปล่อยให้ตัวมีมเขาทำงานร่วมกัน <laughs> เฮ้ยเนี่ยเห็นไหม slow แล้วก็มิววิ่งตบนะครับ
ตึงจัดเลยครับ
ตึงจัดเลยนะรู้สึกว่าตอนนี้เจ้าซิกมาแมนนี่คือราคาสูงอยู่นะครับตอนนี้ลูกก็อย่าเพิ่งไปหาซื้อแล้วกันลูกรอราคามัน drop ลงสักหน่อยเนาะ
ครับ
รีบอลลองเอา hyper ออกนะครับออกให้หมดเลยพอหมดด้วยครับ
โอเคครับ
ลองดูว่าไหวหรือเปล่านะครับตอนนี้เราเหลือแค่ทีมมีมเท่านั้นนะครับผมซิกมากับมิววิ่งนะรีบอลว่าเราจะผ่านไหมลูก
ผ่านครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับลูกรีบวาง hyper ตรงนี้เลยนะ <laughs> แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ครับไหวชิวครับลูกไหวชิวครับดูดูโอโอลาฟ
อืม
นี่เรายืนเต้นรอได้เลยเนี่ยมาเต้นกันดีกว่ามา
กิบิดีบิดีดอบดอบเย่เย่กิบิดีบิดีดอบดีบดีบกิบิดีบิดีดอบดอบเย่เย่กิบิดีบิดีดอบดีบดีบ
อือหือ
กิบิดีสกิบิดี
อือหือ
กีดอบดอบดอบ yes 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 สกิบิดีแดสกิบิดีดอบดอบดอบ yes yes
โอ้โหชิวจัดมีบอลดูดิครับขนาดพ่อกด auto skip อะครับ wave ห้าแปดมารวมกันเยอะขนาดนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะทะลุแนวป้องกันของเราไปได้
เฮ้ย
wave หกสิบมาแล้วครับลูก wave สุดท้ายครับบอสอยู่ด้านหลังนะตัวกิกกี้อยู่ด้านหน้าดูดิมันโดน stun แล้วมากองรวมกันนะรีบอลมันทำให้โหไม่ไหวอะมันไม่ไหวกับเราหรอกรีบอลดูดิ
ไม่ไหวหรอก
เออแต่ว่าเพราะว่าบอสไหวนะบอสน่าจะทะลุไปข้างนอกได้เลยเฮ้ยบอสกระต่ายยังไง
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนลองดูช่วงจังหวะนี้ครับว่ามันไหวหรือเปล่านี่จังหวะที่ได้กลับมาตีอีกครั้งเฮ้ยยังไงรีบอลพ่อขอพ่อมดตรงนี้หนึ่งตัวครับอัพเต็มเร็ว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 เพิ่มระยะโจมตีนี่นี่ตรงนี้ที่พ่อกระโดดครับเออเพิ่มระยะโจมตีครับคือข้อเสียของตระกูล
นะครับ
เอ โอ อี คือมันตีบอสเบานะครับผม damage มันไม่สุดนะมันต้องมาเจอกับ hyper ลูกอ่ะจัดการเลย
เอเนี่ยครับ
เฮ้ยรีบอลยังไงยังไง
วางมิวดิ้งอะครับมิวดิ้งเดี๋ยวนี้
มิววิ่งมิววิ่งมิววิ่ง เออ
โอ้โห
เรียบร้อยแตก แตกบอสเฉยโอ้เวรกรรมเราคงประมาทไปหน่อยอะเนาะไม่เป็นไรครับมันคือการทดสอบครับลูกไปกับล็อบบี้โอ้ โอ้โหเป็นไงบ้างครับลูกการรีวิวแบบจริงใจของเรา
บ้านระเบิดบึ้มกันเลยทีเดียวครับ
อืมเป็นไงครับลูกคิดว่าเก่งไหมล่ะไอตัวพวกนี้เก่งไหมตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่งอ่ะบอกท่านผู้ชมเข้าไปตามที่เราได้ลองใช้งานเมื่อกี้
ผมคิดว่าถ้าเป็นในส่วนของโซโล่เนี่ยไททันซิกมาแมนเนี่ยเป็นตัวที่เก่งสุดๆเลยครับส่วนถ้ามาเป็นทีมเนี่ยเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนมี combo ที่สามารถใช้กับเราได้เนี่ยแนะนำว่าถ้ามากับเพื่อนเนี่ยให้เพื่อนเอาตัว damage แรงๆมาแล้วให้เราเอามิววิ่งมาครับเพราะว่ามิววิ่งเนี่ยมันมีการ stun ที่นานครับแล้วก็ stun ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการ
โอ้
up ที่ถูกครับ
ตัว combo กับเพื่อนเลยตัวนี้
ครับผม
เฮ้ยรีบอลโรนัลโดครับโรนัลโดใส่กางเกงเบนเทนรีบอล
เอ้ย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 
<laughs> โอ้โหคริสเตียโนใส่กางเกงเบนเทนแถมมีโอมนิทิกด้วยโอเคครับเดี๋ยวให้น้องรีบอลเล่นกับโรนัลโดไปก่อนนะครับเขาน่าจะเจอเพื่อนแล้วสำหรับพี่ก็เก่งทุกตัวนะครับยกเว้นเจ้าโอไฮโอนะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอัพก็แพงตีก็เบาตีก็ช้านะส่วนไมโครเวฟก็พอได้นะครับ stun ได้นิดนึงหลักๆแล้วสองตัวเนี่ยเมลวิ่งกับซิกมาเนี่ยเก่งครับเก่งจริงสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชื่นชอบแบบไหนนะครับก็ลองไปหามาใช้กันได้นะวันนี้ก็มาลองใช้ให้ดูกันนะครับแล้วก็ตามสัญญาก็คือเอามาขิงลูกครับผมตอนนี้ลูกพี่ก็ค่อนข้างจะอิจฉาพี่นะครับสังเกตได้จากการที่เขาพยายามดันหลังพ่อเรื่อยๆนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะได้รับข้อมูลดีๆจากเราไปบ้างนะ <laughs> สกีบิดี้กับลูกชายนะครับมือใหม่สองคนนี้พยายามรีวิวให้ดูกันแล้วนะครับผมก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าอยากจะได้มาครอบครองหรือเปล่าราคาตอนนี้ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็นราคาเพชรนะรอราคาลงหน่อยค่อยซื้อก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้น้องรีบอล bye bye ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับคุณพ่อด้วยนะครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปใช้เพชรห้าหมื่นนี้ทำเรื่องยิ่งใหญ่กันครับลูกคลิปหน้าขอเก็บไว้เป็นความลับก่อน
<laughs>
เฮ้ยรีบอลสาวสาวข้างหลังสาว
เฮ้ย
รีบอลจีบสาวดีครับนี่สาวเนี่ยโอ้สาวดีแล้วโอ้ไม่จีบสักทีจบแล้วเบนเทนโอ้ไปแล้วเบนเทนไม่จีบสาวเลยว่ะ เปิด เปิดเกลือจัดเลยว่ะตู้นี้เปิด ยังอีกเหรอ เอ้ยมาแล้วครับโอ้โหเมลวิ่งเมลวิ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง